โอ้นี่ไม่ต้องกดลิงก์เลย สมัยเมื่อก่อนมันยังให้กดลิงก์เลย
โอเคมาครับรถเร็วเลขที่11สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัยครับ วันนี้เขาลังสองรับหนังจิตที่บางนาครับ
ต้องโทรศัพท์ไปถามไอ้เจ้าของ รอให้เขาดูดจนเงินหมด
311นี้ออกมาหน้าแล้วไปจันทิสมาหินหัวระวังกดพิจิต บางกระดุมพิษณุโลกพระรวพิรามเป็นสถานีต่อไปครับ
ก็ไม่เอา
<laughs> นายเมื่อคืน666เข้าลังสามเลย
เหรอ
เออ637ลังสอง
จริงก็เนี่ย
จริงดิ เออไม่ได้มันหนีกันนะสามขบวนเนี่ย
สุดยอดเลย
<laughs> เมื่อคืน66มันเข้าลังสามเนี่ย
เหรอ
637ลังสอง มันหนีขโมย10
เหรอ
ขโมย10
ก็ขอไว้ว่าจะได้3-4 ลำ
<laughs> เมื่อกี้ไอ้637เกือบถึงหน้าสาวแล้ว <laughs> ถอยหลังเลย
อืม
อ่านลำนะครับ
อันคันนี้เหรอคะ
วันนี้มวลสารเยอะนะครับบางหน้าไม่เป็นไร อาจจะเยอะนิดนึง อันตั้มหมายเลข <coughs> โอ้4118โอ้โห นี่มาทางขบวนรถเร็ว11
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาดูลงจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดที่บริษัทชาการที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่111โดยส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางทุ่งวัดไปทางสถานีเด่นชัยมีตั๋วใช้การโดยสารและที่สถานที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ ขบวนรถนี้จะรอตามหลังขบวนรถด่วนพิเศษที่สถานีบางมูลนากค่ะ
<coughs> ทำไมได้4118ครับมาของผมมา
อิชิตันกาแฟน้ำเย็น
แต่ถ้าเป็นนิ้ว108นะหัวละจางอ่ะ หัวละจางอะตอม4118นะมาอยู่ข้างหน้า ส่วนตู้นอนน่ะอยู่กลางๆ ทางกลางตู้นะครับมา <coughs> มาแล้วคนจริง โอเคมาครับรถด่วนพิเศษที่7สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเชียงใหม่ครับ โอ้ย <coughs> นั่งรถเร็ว133ไปลงสุดทางบัวใหญ่ แล้วนั่งรถ4430เอ๊ะ จะเป็นเนี่ย <coughs> เห็น FC อ่ะทางมาโมช่อง YouTube บางหน้าว่าให้ยืนใกล้ๆรถได้ไหม ถามก่อนไม่ได้นะ เพราะว่าไปทำกฎของในสถานีรถไฟบางนานะหรือเปล่า เห็น FC เขาทักมาว่าไปยืนใกล้ๆรถได้ไหมไม่ได้นะครับมาอย่าทำนะครับ เพราะว่ารถอาจจะวิ่งเร็วก็ได้รถด่วนพิเศษที่7เมื่อวานถ่ายแล้วอะไรเนี่ยเมื่อวานถ่ายมาแล้วนะครับ บอกว่าไม่ได้นะ <coughs> บอกว่าไม่ได้นะ ใครที่ทักมานะบอกด้วยนะคะว่ายืนไกลรถไม่ได้ชนรถผ่าน นะคะมารถผ่านนะรถที่ไม่ได้จอดมองหน้าอ่ะ มาละพี่ W พี่เจ เดี๋ยวก็นี้หายให้นะ
ฮะ
คืนนี้นะ
เออ
หาย1หาย108 มาแล้ว วันนี้หน้า3ตู้นะวันนี้หน้า3ตู้นะครับ3ตู้ขบวน7จะรอให้ขบวน7ผ่านหอบก๊าซก่อนแล้วค่อยปล่อยกองหนึ่งทีเดียวนะครับ <coughs> คันที่1คันที่2คันที่3คันที่4คันที่5 5 6 7 8 7 8ฟังเสียง พ่อค้าแม่ค้าเขาขายบนรถไฟนะครับ <coughs> วันไหนฝนตกก็ที่บางนาอากาศร้อนแล้ว มันก็โอ้โหฝนตกโคตรแรงเลยนะวันนั้นวันก่อนนั้นน่ะ ปี2022นะตกแรงมากบางนาอะช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่มาถ่าย108นะโอ้โหฝนตกหนักมาก ร้อนดิ มันเจ็ดผ่านไปนู่นละผ่านไปตรงเครื่องกั้น นั่นเหนือนะครับมานั่นเหนือนั่นใต้ไม่นู่นนะนั่นใต้นี่เนี่ย <coughs> โอ้โฮเหงื่อแตกเลย น่าจะอยู่ตรงสะพาน ใช่น่าจะผ่านสะพานไปแล้วสะพานใหญ่นะ สะพานใหญ่เออใช่สะพานใหญ่ น่าจะผ่านไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยเปิดทีหลัง <coughs> เวลาที่แบบผู้โดยสารจะลงบางนาใช่ไหมก็ให้รถจอดสนิทก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงเนาะอันตรายนะครับมารถไฟไทยช่วงนี้ นะครับ เวลารถจะเคลื่อนตัวห้ามลงนะ เวลาที่แบบมีญาติส่งขึ้นบนรถไฟหรืออะไรคือเขาห้ามส่งหรือเปล่าไม่นั้นนะเดี๋ยวรถออกไปได้นะครับ ให้ญาติเขาขึ้นให้ญาติ ของผู้โดยสารน่ะเขาขึ้นมาเองนะครับไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ตัวเราที่มีตั๋วนะตั๋วรถไฟครับไปปล่อยแล้ว ไปออกเดินทางได้รถเร็ว11เวลารถเคลื่อนตัวเขาห้ามลงจากรถไฟนะ เวลารถจอดสนิทอะเขาห้ามเวลารถจอดสนิทอะเขาให้นั่งจอดสนิทอะอย่าเพิ่งลงนะครับ
ขบวนรถเร็วที่ขึ้นออกจากสถานีบางนาเป็นราชยส่งผู้โดยสารที่สถานีตะพานหิน สถานีหัวดง สถานีวังกด และสถานีพิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
รับทราบไปแจ้งผู้โดยสารได้
อืมยาวนะครับ